สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายการก๊อฟสุมักเลาะนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปเลาะนครปฐมกันนะครับ ตอนนี้กำลังออกจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะพาไปไหนบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะ พามาทานข้าวเที่ยงที่นี่นะครับชะตานะครับ เป็นบรรยากาศริมไร่ริมนานะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ เราก็สั่งข้าวนะครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ มาถึงนครปฐมก็เที่ยงพอดีนะครับ ก็จะมียำดอกไม้นะครับ สปาเกตตี้นะครับ ยำดอกไม้นะครับ ยำผลไม้กุ้งสดนะครับผม แล้วก็มีน้ำดื่มต่างๆนะครับ นี่ก็บรรยากาศในร้านนะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับ มากินข้าว เสร็จแล้วนะครับสำหรับมาเที่ยวนครปฐมคาเฟ่ร้านแรกของเรานะครับ ก็คือ รสชาติอาหารถูกปากนะครับ แล้วก็ส่วนบรรยากาศของร้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยากให้มาลองเองนะครับ ก็จะได้สัมผัสท้องไร่ท้องนานะครับ ก็บรรยากาศร้านก็เป็นโซนอารมณ์แบบอีสานอีสานนะครับ ไม่พูดเยอะมาลองเองครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่สถานที่ที่2นะครับพระปฐมเจดีย์นะครับเรามาทำบุญกันนะครับ กับพระครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Hangar Coffee นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากนครปฐมไม่กี่กิโลนะครับดูบรรยากาศเลยครับ จบทริปการไปเที่ยว3ที่นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ มันก็จะมีที่ธรรมชาติบ้างน้ำบ้างวัดบ้างนะครับ ก็จะสวยงามคนละแบบคนละมุมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ